เนาะก็ยุ่งๆหน่อยเรียนรู้ไว้ก็
เขาโดนเรียกตัวไปซ้อมด่วนที่รัก
ฮะ
เขาโดนเรียกไปซ้อมด่วน
ซ้อมด่วน อ่า
เขาไปซ้อมไม่ต้องบอกเขาต้องรีบไปก่อนนะเธอเขาเขาโดนตามแล้วจุ๊บจุ๊บรักเธอนะครับ
เออ
ไปคุยในไอจี
ฮะ
You sweet like candy. Oh baby I'ma lick you up all night ฉันก็เป็นคนไม่ดี yeah แต่คืนนี้โทรมาได้ไหม เดี๋ยวจะพาไปนั่งชิลจัดให้เธอแบบโคตร feel แล้วก็ให้เธอเรียกฉันว่าพี่
แล้วเงียบเลยอ้าวแล้วเธอเงียบเลยเธอฮัลโหล
ครับที่รัก เขาคนนี้อยู่เธอคนคนทั้งไม้นี่เรื่องเกาะ
อ๋อ
เป็นเรียกที่รักก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่
ก็เธอไม่พูดอะไรเลยก็ตกใจไง เขาไม่ได้เขินเขาไม่เขินเขาดูเรื่องอันนี้อยู่
ใช่คุณแกะเก็บค่าเกาะอยู่ไหมครับ
ครับผมครับผมผมสองหนึ่งหนึ่งสองครับ ก็น่ารักดีครับแอมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> โดนใบ
น่ารักดีครับเธอ
เดี๋ยวเธอโดนใบจริง
ไม่เขาเขาไอแบบ <coughs> ไงเธอเมื่อกี้เขาไม่ยิน
อ๋อ โอเคเจ็บคอเหรอ
เขานึงนะเธอโทรศัพท์เข้า
อะไร เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึง หาอะไร หาอะไรแงะคอไหม มีกลาย เรื่องเจ้าของก็ยุ่งๆหน่อยเรียนรู้ไว้ก็
เขาโดนเรียกตัวไปซ้อมด่วนที่รัก
ฮะ
เขาโดนเรียกไปซ้อมด่วน
ซ้อมด่วน อ่า
เขาไปซ้อมไม่ต้องบอกเขาต้องรีบไปก่อนนะเธอเขาเขาโดนตามแล้วจุ๊บจุ๊บรักเธอนะครับ
เออ
ไปคุยในไอจี
ฮะ โจมึงกลับมานี่ก่อนโจ โจมึงมาคุยให้รู้เรื่องอยู่ไหน โจ
จกแคปหน่อยดิ พาจกแคปหน่อยดิ
คะหนูเหรอ
ไม่เกมหรอก ดีโจมัน จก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 
<coughs> มีอะไรแล้วแล้ว มันจะลงโทษมึงอย่างหนักนะโจ ทุกคนวันนี้อาจจะไปเร็วนะคะ ไม่มีโจก็มันเหงาไม่มีใครเลย เบอร์ไหม เบอร์ไหม
โจอ่ะ
โจไปซ้อมอีสปอร์ตค่ะ
อ๋อ
เบอร์จ้า เดี๋ยวก็มาครับไปซ้อมเฉยๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราจะทำอะไรอ่ะ
พี่ชีพจะไปทำอะไร จกปูนจกแคป จกยา
เอาแคปเปล่า
ไม่เอาอะไรอ่ะ
หนึ่งสามเจ็ดหกครับ
นี่ครับ
มาใครไอชิป ฮัลโหลเราใครอ่ะ
อ่า คนคุยโจครับ
เฮ้ยคนคุยโจ
<laughs>
แล้วโจไปไหนครับ
โจไปซ้อมอีสปอร์ตครับ
อ๋อเราก็เลยเหงาเลยดิ
ใช่ครับ
เฮ้ย น่าสงสารนะครับนี่
ครับ
โจทิ้งได้ลงคอ
<laughs> ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ถึงจะไม่มีโจอ่ะ แต่ก็ยังมี
ระวังพระจะลงโทษพี่อย่างหนักนะครับ
ที่ไม่กลัวเรื่องบาปกับบุญเหรอครับ
หนูจะฟ้องรัตนา
โอ้โห ไปอยู่กับไอโจเถอะครับทั้งนั้นไป
<laughs>
ไปอยู่กับมันเถอะครับ
โอ้โหรถคันนี้
แม่งพลังใบ
เฮ้ยเฮ้ยพลังใบนะแดดกำลังออก
เจ็ดเท่
คึกๆเลยอ่ะบอกเลยขับกลางวันอ่ะตำรวจจับไม่ทัน ลองดูลองดู
เฮ้ยกูเห็นสีรถแล้วกูตกใจเลย
อย่างชอบเลย
เออ
เขียวแบบนี้
อัน อันนี้คือพี่เฉินโอนไว้เหรอ
ใช่ครับโอนให้ผมแล้ว เขาบอกว่าผมจะเป็นผู้สืบทอดคนต่อไป
เย้
คอเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยนะอันนี้คือเบอร์เหรอคะ
ถูกเดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น
<coughs> เปลี่ยนเป็นคอศูนย์แปดสามเอ้ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ่อ ศูนย์ศูนย์หกสอง
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> นี่
เอ้ย
อ่ะนะ
เฮียอย่าเล่นงี้ดิศูนย์แปดสี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยโทษที
โอ้ศูนย์แปดศูนย์
เอ้ยไม่ได้
เอ้ย
จะฟ้องไอ้โจ
หนูจะฟ้องรัตนา
พี่บังมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ ก็ขับรถเล่นนั่นแหละมันมันไม่รู้จะจกได้เปล่าสี่สิบนาทีมันน่าไม่จะจดได้แล้วมั้งนี่เหรอเนี่ยที่ทำ
ใช่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นี่เหรอที่ทำให้โจข้างรักอ่ะเนี่ยเหรอ
ซื้อ
ตัวตึงค่ะพี่
อ๋อ สงสัยโจคงจะชอบชุดนักเรียนสินะ
เออชุดบอสค่ะพี่ไม่ใช่ชุด
อี
เนี่ย
นักเรียน
ก็นี่แหละชุดนักเรียนทรงวัดนี่แหละญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยโจชอบ
เว้ยคาวาอี้เกิล
ใช่
อืม
ไอ้ก็เนี่ยคนข้าง
ใส่ไว้ใส่ไว้
เนี่ยเนี่ยคนข้างๆเนี่ยเป็นนักร้องของวัดเนี่ยก็เลยบอกให้บอก
เออมีมีอยู่พักหนึ่งพี่ใส่ไม่เลิกเลยเฮียแบบ
อืมก็เลยบอก
เออไม่ไปไหนเลยอ่ะอืม
อืม ใส่บ่อยๆนะชุดนักเรียนอ่ะ
ผมก็เป็นผมก็เป็นนักแสดงของวัดนะไม่เห็นไม่เห็นได้ใส่เลย
ใช่เหรอ
หนูก็ชอบค่ะชุดนักเรียนญี่ปุ่น
แม่มานี่สวัสดีครับ
เอ้ยใครเอ่ย
สวัสดีมิส
ซอ
เจ๊
นี่ วันนี้ฮานะอยู่กับผมทั้งวันเลย
สวัสดีมังสวัสดีครับสวัสดี
คิดถึงซอจังเบย
ฮานะโทรหา
ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
บ้างหรือเปล่า
ช่วยด้วย
ไม่เลย
ฮานะไม่โทรเลยเหรอ
ไม่เลยบอกแล้วก็บอกเลยว่าอังเปาอ่ะอดไอฮานะ
โอ้ย สงสัยน่าจะมาไม่ทัน อ้ำ
ไม่มีพิมพ์มาสักบาท
หนึ่งหกสี่ครับ
ปลาตัวนี้
โอ้โห ว่ายงาม
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
โอ้มี
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณ
รู้เห็นตัวเลขบนซอง
ขอบคุณครับ
ข้างหลังซ้อข้างหลังซ้อมาอีกตัวน่ะ
ใครอ่ะ
อู้ว้าว
ขอบคุณครับ มีมีเลขอะไร
หนึ่งสามเจ็ดหกครับ
หนึ่งหกห้าสี่
มีเอาใส่กระเป๋าไว้ห้ามแลก
พี่คะหนูหนูอยากได้อั่งเปาบ้าง
ใส่ไว้
อยากได้อ่างเปาบ้าง
นะเก็บไว้
ใช่
ผมก็ให้พี่ผมก็ให้พี่
พี่ไม่มีซองอ่ะดิ
โอเค
พร้อมเพย์
ครับแล้วเป็นไงบ้างอาการดีแล้วเปล่า
มันยังไม่ได้คราฟเลยใช่ปะ
แต่ยังไม่หายนะ
ไอ้เดี๋ยวนะมันยังคราฟได้ปะ
คราฟเลย เขาเขาเขาไม่ได้คราฟเลย
ก็นี่ก็
เออไม่ได้คราฟเหมือนกันไม่ได้ไปดูเลยอ่ะเฮีย
ใช่ ทำแต่งานทั้งวันเลยวันนี้ไม่ไม่
หนูมีหนูมีอั่งเปาเปล่า
แล้วเป็นไงบ้างครับอยู่สภา
หนูมีอั่งเปาเปล่าให้
อ้าวก็แสดงว่าเราก็ได้อ่างเปาแล้วดิคะอย่างนั้นน่ะ
ไม่หนูได้มาแค่เปล่าๆเลย หนูอยากร้องไห้
อั่ง
เปาเปล่า
ไม่ไม่คนให้เขาไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าถึงมันจะเป็น
ดีแล้วที่แบบว่า
แต่ข้างในมันมีหัวใจซ่อนอยู่อย่างเงี้ย
ออกมาเพราะว่า ช่วงนี้มี
หนูไม่อยากได้หัวใจหนูอยากได้เงิน
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
เออขอโทษค่ะพี่
ครับ
น่าจะว่างเดือนหน้านะ
ครับ
อยากได้เงิน
มี
สวัสดีครับ
มาบ้างนะ
เอา
ได้
เอาเป็นว่าวันเนี้ย
ช่วงนี้ผมทำ
ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่รู้จักใครทั้งนั้นเป็นตัวคนเดียว
ข้อความมามีก็ดีใจแล้ว
หนูมาขออ่างเปา
ขอบคุณมากครับ
มามังมามารีแจกอ่างเปาด้วยมา
ครับ
ส่งเป็นส่งเป็นอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นแทนได้ไหมคะ
ไม่ไม่แต่เป็นว่าผมจะไม่แกะนะ ผมจะเอาไว้ติดตัวไว้เป็นเงินขวัญถุง
ใช่หรอเลขอะไรนะ
ใช่ผมก็ไม่แกะ ผมจะเก็บไว้อย่างเดียวเลย
คุณอาเปลี่ยนทรงเหรอ
หนึ่งอะไรนะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่ใช่เปลี่ยนทรง
อ๋อเดี๋ยวหนูขอคุณอาต่อ
สวยมากเลยค่ะ ผมสีนี้สวยมาก ชุดสีแดงสวยเข้ามาก
ผมจะไม่แกะ
หุ่นเข้ารูป หน้าเนียนตึงเปีย
ผมจะเก็บไว้
นี่ใครเนี่ยเราอะ
ไอชิปครับอันนี้น้องผมเพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อเนียนเลยนะเมื่อกี้บอกลูกบอกเลข
ทำไมเห็นเราแล้วนึกถึงจุนจ้านทุกทีเลยอะเราชื่ออะไรนะ
หนูชื่อเลิฟค่ะ
ด้วยได้ไหม
อ๋อหนูเลิฟ
คุณอาคะขออ่างเปาหน่อย
ไม่มีคุณอาไม่ได้ทำซองนะทำงานทั้งวันเลยวันเนี้ย
ฝุด
อาฮะแล้วหนูมาม่าหนูก็ไม่เจอหนูขอ
She's sweet like candy, felt like on a tarot. I just wanna hit you up right tomorrow. Baby, are you free? It's that I can borrow. Where you wanna go? Get red on couple.
This is sweet like candy for the corner tomorrow. I just wanna hit you up.